ผู้ว่าชลบุรีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมรักษาความปลอดภัย อำนวยความสะดวกการจราจรช่วงเทศกาลวันลอยกระทงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงเย็นวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน หกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี นายธวัชชัย ศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานในพิธีปล่อยแถวระดมกำลังกวาดล้างอาชญากรรมรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน อำนวยความสะดวกด้านการจราจรให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยว ในช่วงเทศกาลวันลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายวิกิต มานะโรจน์กิจ นายอำเภอบางละมุง นายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา ตัวแทนและหัวหน้าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมในพิธี ตามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติและตำรวจภูธรภาคสองสั่งการให้ระดมกำลังกวาดล้างอาชญากรรมรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน อำนวยความสะดวกด้านการจราจรแก่ประชาชนและนักท่องเที่ยว ในช่วงเทศกาลวันลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยบูรณาการกำลังรวมกับหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ของตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี โดยเน้นการระดมกวาดล้างตามเป้าหมายสำคัญคือกลุ่มผู้ต้องหาตามหมายจับในความผิดทุกประเภทกลุ่มผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดทุกประเภท และกลุ่มผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิดและสิ่งเทียมอาวุธปืน ดอกไม้เพลิงการแข่งรถในทางและความผิดอื่นที่เกี่ยวข้อง ทั้งนี้เพื่อให้การดำเนินการตามแผนป้องกันปราบปรามอาชญากรรม และการรักษาความสงบในพื้นที่เป็นไปด้วยความเรียบร้อย จึงได้บูรณาการประสานความร่วมมือระหว่างหน่วยงานในพื้นที่ ได้แก่จังหวัดชลบุรีมณฑลทหารบกที่ สิบสี่ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดชลบุรี เมืองพัทยาการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสาขาพัทยา กรมเจ้าท่าสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจกลางคืนเมืองพัทยา มูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถาน ตำรวจท่องเที่ยวจังหวัดชลบุรี ตำรวจสันติบาลจังหวัดชลบุรีตำรวจทางหลวงจังหวัดชลบุรีตำรวจน้ำตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรี สถานีตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีตำรวจอาสาและอาสาสมัครฝ่ายพลเรือน ซึ่งได้สนธิกำลังพลในการปฏิบัติร่วมจำนวน สองร้อยแปดสิบเก้า นาย รถยนต์จำนวน สิบเจ็ด คัน และรถจักรยานยนต์จำนวน สิบเก้า คัน